เพื่อนๆจะรู้สึกยังไงครับถ้าหากว่าวันหนึ่งเรามาพบว่ามันมีไอ้โรคจิตบางคนนะครับมาทำแบบนี้กับกระดิ่งที่หน้าบ้านเรา คือไอ้คลิปที่แอดเอามาโชว์เนี่ยนะครับมันจะเป็น footage ของอาชญากรโรคจิตคนหนึ่งครับที่เขาชอบมีนิสัยไปเดินเลียแจ๊ะกับออดหน้าบ้านของประชาชีในเวลากลางคืนนะครับที่เขาไม่รู้ว่าจะเลียไปทำไมนะครับคือแบบเขารู้สึกว่าเวลาเลียออดแล้วมันคลายงี่อะไรแบบนี้ได้เหรอฮะ เพราะว่าบางทีชายคนนี้เนี่ยเฮียเลียแกไปอย่างต่ำก็ชั่วโมงกว่าก็มีนะครับก็ยืนแจ๊ะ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 อยู่ตรงนั้นนั่นแหละโดยไม่สังเกตเลยว่าข้างหน้าบ้านนั้นนะครับเขามีกล้องจับอยู่เต็มๆเลยซึ่งด้วยความที่ภาพจากกล้องมันมีระดับความคมชัด HD ซะขนาดนี้นี่เองนะครับไออาชญากรคนนี้เนี่ยมันก็เลยได้โดนตำรวจจับไปอย่างง่ายดายเลย หลายๆ ครั้งนะครับเวลาที่เราพูดถึงคำว่าอาชญากรหรือว่าพวกผู้ร้ายอะไรเนี่ยภาพในหัวของเรานะครับมันก็น่าจะมาพร้อมกับความเฉลียวฉลาดหลักแหลมหรือว่าเจ้าเล่ห์ใช่ไหมครับแต่หากว่าถ้าเพื่อนๆได้มาฟังเรื่องราวของรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้แล้วก็แอดบอกเลยฮะความคิดของเพื่อนๆเนี่ยจะเปลี่ยนไปทันทีนะครับเพราะว่าในหลายๆ ครั้งเองเนี่ยอาชญากรมันก็สามารถสูงตึงแล้วก็จาดง่าวจนแบบเราแทบจะสงสารอาชญากรพวกนั้นแทนนะครับเอาเป็นว่าพวกเขาจะมีวีรกรรมอะไรกันบ้างเราก็มาฟังกันกับหลากหลายเรื่องราวในวันนี้เลยดีกว่าเรื่องแรกฮะ อาชญากรแม่ม่ายดำคือชื่อเนี่ยฟังแล้วดูเหมือนจะเท่นะครับแต่เนื้อหานี่คือมันขัดกันเลย คือในช่วงสักประมาณปี 2011 ของประเทศรัสเซียนะครับเขาก็ได้มีการตื่นกลัวอย่างมากครับของเรื่องราวของผู้ก่อการร้ายเนื่องจากว่าเมื่อไม่นานมาก่อนหน้านั้นนะครับมันก็ได้มีเหตุการณ์ระเบิดสนามบินครั้งหนึ่งครับซึ่งผู้คนก็คาดการณ์ว่าไอ้การกระทำนี้เนี่ยมันน่าจะมาจากกลุ่มก่อการร้ายหรือว่าพวกไม่หวังดีอะไรสักอย่างหนึ่งและที่สำคัญก็คือเหล่าผู้ก่อการร้ายเหล่านี้นะครับเขาจะเป็นผู้หญิงด้วย ที่ก็ไม่แน่ใจว่าด้วยเหตุนี้หรือเปล่านะครับมันก็เลยเกิดการเลียนแบบอะไรขึ้นมาเพียบเลยครับคือในเวลาต่อมาเนี่ยก็เหมือนก็จะมีผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเขาก็เตรียมเครื่องระเบิดเหมือนกันครับที่มันจะเป็นระเบิดแบบใช้มือถือในการควบคุมนะ คือถ้าหากแอดเข้าใจไม่ผิดนะไอตัวระเบิดนี้นะครับก็เหมือนกับว่ามันจะเป็นระเบิดที่ผู้ก่อการร้ายนะจะต้องนำเอามือถือนะครับไปติดอยู่กับตัวระเบิดด้วยหลังจากนั้นก็โทรเข้าไปในเครื่องระเบิดให้เครื่องมือถือมันทำงานอะไรแบบนี้แล้วมันก็ไปสะกิดระเบิดหลังจากนั้นระเบิดก็ตู้มออกมาไงล่ะครับ นั่นแหละครับชีนางเหล่านี้เนี่ยก็เลยเอามือถือของชีนางนะครับไปแปะกับระเบิดเลยแต่ก็ด้วยความที่ว่าช่วงเวลานั้นเองมันเป็นช่วงเวลาวันหลังปีใหม่ไงล่ะอยู่ๆระหว่างที่ชีก่อการร้ายเหล่านี้จะนำระเบิดไปทำการนะครับมันก็มีเพื่อนหรือใครก็ไม่รู้ฮะที่ดันคิดถึงแม่นางขึ้นมาก็เลยได้ส่งข้อความไปว่า Happy New Year นะจ๊ะซึ่งเมื่อไอ้ข้อความนี้มันได้ไปปรากฏบนมือถือของแม่นางเท่านั้นแหละครับมือถือมันก็ทำงานกระทันหันแล้วก็ไปกระตุกให้ระเบิดของแม่นางทำงาน ดังขึ้นมากลางเคหสถานของนางเลยคือเหล่าก่อการร้ายเหล่านั้นเนี่ยตายเรียบครับเรียกได้ว่าไอ้ข้อความ Happy New Year อันเดียวเนี่ยมันเป็นการช่วยชีวิตคนนับร้อยกันเลยทีเดียวนะ ที่เมื่อพูดถึงพี่รัสเซียไปแล้วเนี่ยเราก็คงไม่พูดถึงคู่อริของเขาไม่ได้หรอกนะครับนั่นก็คือพี่อเมริกานั่นเองฮะที่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอะไรนะครับหรือว่าสื่อของอเมริกาเนี่ยมันค่อนข้างดังเราก็เลยมักจะได้ยินเรื่องราวของโจรง่างๆเนี่ยมาจากประเทศนี้อยู่บ่อยมากเลยนะครับอย่างเช่นว่าผู้บ่าวสึงตึงคนหนึ่งที่วันหนึ่งเนี่ยแกเกิดอาการอยากจะรวยค่ำรวยคืนครับแกก็เลยจะทำตามอย่างในหนังเลยคือไปบุกปล้นพวกร้านสะดวกซื้อ24ชั่วโมงอะไรแบบนี้แหละเพราะแบบแกคงเห็นมาในหนังนะว่าไอ้ตอนดึกๆเนี่ยมันมักจะไม่มีคนอยู่แล้วโจรก็ชอบมาปล้นอะไรตอนนั้นนั่นแหละ เฮียแกนะครับก็เลยได้เดินเข้าไปยังร้านค้าปลีกดังกล่าวเลยพร้อมกับเตรียมอาวุธเป็นไอเทมไม้เบสบอลกับมีดไปด้วยครับเพียงแค่ว่าไอ้ร้านค้าปลีกที่ขโมยคนนั้นได้เดินเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่พวกร้านค้าปลีกประเภทขนมจีบซาลาเปาอะไรแบบนี้ไงแต่มันเป็นร้านค้าปลีกที่เขาขายปืนนะครับ ซึ่งก็แน่นอนสิว่าเจ้าของร้านนะครับเขาต้องมีไอเทมที่เจ๋งกว่าไอ้ตาหนุ่มนี่อยู่เพียบครับแล้วประเด็นก็คือตรงบริเวณหน้าร้านก่อนที่ไอ้หนุ่มจะเดินเข้าไปปล้นเนี่ย มันก็มีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมายืนตรวจตราอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วนั่นแหละครับพอสัญญาณของการขโมยร้านนี่มันดังขึ้นมาปุ๊บตำรวจนะครับก็จกไอเทมปืนเข้าไปเสริมกำลังกับเจ้าของร้านที่เขากำลังหยิบปืนเปิดวอกับไอ้หนุ่มนี่อยู่นะครับหลังจากนั้นก็รุมกระหน่ำแห่แจกโปรโมชั่นลูกตะกั่วให้กับไอ้หนุ่มนี่อย่างสาใจเลยทำเอาฮีแกเนี่ยได้ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าในคืนนั้นเลยนะครับนี่แหละเนาะปล้นไม่ดูตาม้าตาเรือไม่เหมือนกับผู้บ่าวคนต่อมาครับที่คนนี้เนี่ยแกได้วางแผนการปล้นเอาไว้อย่างรอบคอบเลยนั่นก็คือผู้บ่าวที่มีชื่อว่าแดเนียลเกลนฮะที่รายนี้เนี่ยแกไม่ได้ไปเลือกร้านผิดเป็นพวกร้านปงร้านปืนอะไรเหมือนกับรายที่แล้วและแต่ก็เป็นร้านค้าธรรมดาเนี่ยแหละครับที่ก็จะมีเก๊ะใส่ตังอยู่ในร้านนะครับซึ่งไอ้ร้านประเภทนี้เนี่ยแต่ละวันเขาก็จะทำเงินได้สักประมาณหมื่นหรือถ้าดีๆหน่อยก็ถึงแสนนะครับซึ่งเพื่อให้ชัวร์เนี่ยผู้หนุ่มคนนี้นะครับก็เลยโทรไปถามกับทางร้านก่อนเลยว่าในเก๊ะของเขาเนี่ยมีตังอยู่เท่าไหร่ครับซึ่งแบบอันนี้แอดก็ไม่แน่ใจว่าเขาคุยกันยังไงนะคือแบบสวัสดีครับผมผมอยากจะถามว่าในร้านของคุณเนี่ยมีตังอยู่ในเก๊ะเท่าไหร่อะไรแบบนั้นเหรอที่แบบเดี๋ยวผมจะเดินทางไปซื้อขนมขบเคี้ยวพร้อมกับไปจกตังจากร้านนั้นมาด้วยนะครับนั่นแหละครับพอมีคนมาโทรถามว่ามีตังอยู่ในเก๊ะเก็บตังของร้านเท่าไหร่เนี่ยไอ้เจ้าของร้านที่อยู่นะครับมันก็ต้องเตรียมระวังตัวไว้อยู่แล้วละสิและนั่นแหละครับเมื่อผู้หนุ่มคนนั้นได้มาถึงนะครับผู้บ่าวก็ได้มาเจอกับแพ็กเกจการต้อนรับอย่างอบอุ่นของตำรวจที่เจ้าของร้านเขาได้เรียกมาเลยครับคือแบบบางทีรอบคอบได้แต่เซลล์สมองมันก็ต้องมีให้ถึงเหมือนกันนะไอ้หนุ่มเอ้ยเอาเป็นว่าเรามาต่อกันกับผู้ร้ายคนต่อมาดีกว่าครับที่รายนี้เนี่ยจะเรียกได้ว่าเขา เบียวหรือว่าอะไรดี คือเพื่อนๆเคยมีอารมณ์วัยเด็กแบบนี้ไหมครับที่เราแบบดูการ์ตูนหรือเล่นเกมอะไรมากเกินไปแล้วคิดว่าเรามีพลังวิเศษหรือไอเทมอัจฉริยะอะไรแบบในเกมเนี่ยแล้วก็ไปปล่อยพลังฟู่ฟู่ใส่เพื่อนๆในห้องนะครับทำไมพูดแล้วรู้สึกเหมือนด่าตัวเองอยู่ยังไงก็ไม่รู้แต่นั่นแหละครับผู้หนุ่มคนนี้เนี่ยแกได้ทำหนักไปกว่านั้นครับนั่นก็คือผู้หนุ่มที่มีชื่อว่าแม็กอาเธอร์วิลเลอร์ฮะที่แกเนี่ยก็เหมือนจะไปเรียนรู้ความลับอะไรบางอย่างจากสวรรค์มานะครับก็คือแกเนี่ยได้พบว่าถ้าแกเอาน้ำมะนาวเนี่ยมาเขียนแทนหมึกลงบนกระดาษแล้วเนี่ยน้ำมะนาวเหล่านั้นนะครับมันจะกลายเป็นหมึกล่องหนได้ครับเนื่องจากปฏิกิริยาเคมีอะไรที่มันอยู่ในมะนาวนะที่ใครอยากรู้เนี่ยก็ไปอ่านวิชาวิทยาศาสตร์เอาแต่เอาเป็นว่าไอ้หนุ่มคนนั้นน่ะเขาก็คิดว่านี่แหละถ้าหากไอ้หมึกเหล่านั้นมันสามารถถูกซ่อนให้ล่องหนบนกระดาษได้ถ้าเขาเอาน้ำหมึกเหล่านั้นเนี่ยมาทาบนหน้าตัวเองเขาก็จะกลายเป็นมนุษย์ล่องหนแล้วก็สามารถเดินเข้าปล้นอะไรได้เลยนั่นแหละครับฮีแกก็เลยจัดแจงหาพวกน้ำหมึกล่องหนนะครับมาทาชโลมลงตัวใหญ่อย่างมั่นใจเลยหลังจากนั้นนะครับก็หยิบกระเป๋าใบใหญ่เพื่อจะเดินไปขโมยตังจากในแบงค์แบบหน้ามั่นมากอะคือเดินเชิดไปเลยคิดว่าคงจะต้องไม่มีใครเห็นหน้าเขาอย่างแน่นอนครับแล้วเพื่อนๆลองทายดูสิครับว่าไอ้ตอนที่ผู้หนุ่มนี่เขาจะไปคว้าตังมาจากในธนาคารเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับเขาก็โดนพวกคนในธนาคารเนี่ยรุมศาลเตี้ยก่อนที่จะเรียกตำรวจมาจับเขาอีกนะครับโอ้ my god คอยแล้วแบบเบิดคำซิว่าวเลยแต่เอาเป็นว่าเราก็เข้ากันมาสู่เรื่องที่มันดูค่อนข้างซีเรียสไปมากกว่านั้นดีกว่านั่นก็คือเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนครับกับเรื่องต่อมา Final Destination ที่แท้ทรู สำหรับเพื่อนๆหลายคนที่ชอบเรื่องราว dark ๆเนี่ยนะครับแอดก็เชื่อได้ว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะต้องคุ้นเคยกับพล็อตของหนัง Final Destination กันอย่างแน่นอนใช่ไหมครับที่มันจะมีอารมณ์แบบตัวเอกทั้งหลายของเรื่องนะก็ได้โชคดีรอดจากความตายอะไรมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละหากแต่ว่าในเรื่องนะครับมันเหมือนจะมียมทูตหรือว่าอะไรบางอย่างเนี่ยที่ไม่ยอมให้คนเหล่านั้นรอดตายไปได้ครับดังนั้นเองไอยมทูตหรืออะไรดังกล่าวที่ว่าเนี่ยก็จะค่อยๆมาตามเก็บผู้คนในเรื่องให้ได้ตายไปอย่างน่าสลดมากกว่าเดิมอีกนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยแอดคิดว่าไอ้เรื่องราวนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องราวที่มีแค่ในหนังเท่านั้นแต่หากมาพอฟังข่าวนี้แล้วเราก็แบบ หรือว่ายมทูตเหล่านั้นมันจะมีจริงๆเนี่ยก็คือย้อนกลับไปในปี 1980 อย่างอเมริกาอีกแล้วนะครับในตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีชายโฉดผู้หนึ่งครับที่ได้ชื่อว่าไมเคิลกูดวินฮะแกก็ได้ลักลอบเข้าไปโอโบจะมากับสาวสวยคนหนึ่งถึงในหอพักเลยหลังจากนั้นโอโบจะมายังไม่พอนะครับไอ้หมอนี่มันยังใจชั่วขนาดว่าไปกดปุ่ม shutdown แม่นางคนนั้นด้วยวิธีอันโหดร้ายด้วยครับซึ่งนั่นแหละครับมันก็เป็นการกระทำชั่วที่ชาวเมืองเนี่ยรับไม่ได้เลยนะครับในเวลาต่อมาหลังจากที่ไอ้ผู้บ่าวคนนี้มันโดนจับได้เนี่ยมันก็ต้องถูกลากไปตัดสินให้ต้องโทษประหารกันโดยการนั่งเก้าอี้ไฟฟ้านะสิแต่ก็ไม่รู้ว่าด้วยลมพัดลมเพอะไรนะครับในเวลาต่อมาเนี่ยโทษของบักไมเคิลผู้นี้นะครับมันก็ดันถูกลดหย่อนลงมาให้เหลือเป็นเพียงแค่โทษ จำคุกตลอดชีวิตเท่านั้นเองครับคือฮีแกเนี่ยก็โล่งอกไปเลยว่าอย่างน้อยข้าก็ไม่ตายละข้าจะได้มีข้าวแดงมากินฟรีมีที่ซุกหัวนอนอยู่ดีๆในคุกอีกหนำซ้ำนอกจากนั้นในตอนที่ผู้บ่าวคนนี้ได้พักผ่อนอยู่ในคุกนะครับก็เหมือนกับว่าห้องขังเขาเนี่ยมันจะมีโทรทัศน์กับหูฟังอะไรให้เขาได้ใส่ฟังเพลงจรรโลงใจอีกครับคือเหมือนกับว่าฮีแกเนี่ยมาในคุกเพื่อพักร้อนอะไรประมาณนั้นเลยนะครับหากแต่ว่าอีกไม่กี่ปีเท่านั้นแหละมันก็มียมทูตนะครับได้มาหาผู้บ่าวคนนี้จริงๆครับคือระหว่างที่ผู้บ่าวคนนั้นแกกำลังใช้หูฟังในการเสียบโทรทัศน์ให้ฟังจรรโลงใจอยู่นะหูฟังนะครับมันก็เกิดเจ๊งขึ้นมาครับแล้วเฮียแกเนี่ยก็ต้องซ่อมหูฟังในลักษณะที่ทั้งสองดากของเฮียแกนะครับยังได้นั่งอยู่บนส้วมเหล็กของห้องขังเลยคืออันนี้เราต้องเข้าใจสภาพของห้องขังคุกก่อนนะครับที่ว่ามันจะเป็นห้องเล็กๆซึ่งมีห้องนอนห้องน้ำห้องอะไรเนี่ยรวมอยู่ในตัวเดียวกันเลยไอ้ผู้บ่าวคนนี้ก็เลยแบบอาศัยการนั่งขี้แล้วก็ดูทีวีไปอยู่ด้วยนะครับหลังจากนั้นเขาก็เสียบหูฟังเนี่ยต่อกับทีวีฮะและนั่นแหละครับเมื่อสายของหูฟังมันเสียขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าสายนี่มันจะเป็นตัวนำไฟระหว่างทีวีนะครับเข้าไปสู่ส้วมเหล็กที่เฮียแกได้นั่งอยู่เนี่ยกลายเป็นว่าบักไมเคิลผู้นี้นะครับโดนช็อตตายขี้แตกขี้แตนคาส้วมไปเลยครับคือสุดท้ายกลายเป็นว่าเฮียแกเนี่ยก็ต้องมารับโทษโดนช็อตตายเช่นเดียวกับเก้าอี้ไฟฟ้านะครับแถมเป็นเก้าอี้ไฟฟ้าที่อุจจาระที่สุดกว่าทุกตัวที่แอดเคยเห็นมาด้วยคือตายคาขี้ฮะซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยมันก็ไม่ใช่การตายครั้งเดียวที่แบบเหมือนกับหลุดออกมาจากการ์ตูนนะครับ เพราะว่าในปี 2017 ยังประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยมันก็ได้มีเรื่องราวอะไรแนวๆนี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับนั่นก็คือเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าฮิดิคอกส์มันนะครับโอ้ยชื่ออ่านยากมากคือมันเป็นชื่อภาษาตุรกีนะครับซึ่งแกเนี่ยก็เหมือนกับจะเป็นพ่อค้าขายยาเก่าแล้วก็มาทำอาชีพวงการสีดำๆอะไรอย่างเงี้ยในประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นแหละจนกระทั่งแกได้ไปพัวพันเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมคดีหนึ่งขึ้นมาครับ โดยที่เจ้าฆาตกรเนี่ยมันก็เหมือนกับจะมาตามเร่งงานเขาเพราะว่าไอ้ชายคนนี้เนี่ยได้ไปรู้ความลับอะไรบางอย่างเข้านะครับเฮียแกเนี่ยก็เลยยอมตัดสินใจไปพึ่งใบบุญของตำรวจแทนนะครับก็คือแปรพักไปหาตำรวจแล้วก็บอกกับตำรวจว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาเป็นพยานในการจับฆาตกรคนนี้ให้นะขอแลกอย่างเดียวก็คือแลกกับการที่ตำรวจเนี่ยสัญญาว่าตำรวจจะปกป้องชีวิตของเขาเอาไว้นะซึ่งพี่ตำรวจที่นั่นนะครับก็ใจดีใจดีฮะบอกว่าโอเคโอเค ด้วยเกียรติของตำรวจเนี่ยเราสัญญาว่าเราจะปกป้องนายเอาไว้อย่างดีเลยคือเราจะปกป้องสบายขนาดว่านายจะไปทำอะไรก็ได้จะไปตกปลาเลยก็เชิญเลยนะครับชีวิตนายปลอดภัยแน่ซึ่งนั่นแหละครับไอเฮียชื่ออ่านยากคนนั้นแกก็เลยได้ทำตามตำรวจบอกเลยครับก็คือไปพักผ่อนอะไรอย่างสบายใจเฉิบไปตกปลารอแค่วันที่เขาจะได้ขึ้นไปเป็นพยานให้การบนศาลเท่านั้นเองนะครับแต่ทว่ามันก็ดันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นกับเขาครับก็คือในระหว่างที่นายคนนี้เนี่ยได้เหวี่ยงเบ็ดตกปลาขึ้นมานะครับไอ้เบ็ดตกปลาน่ะมันก็ดันไปเกี่ยวกับสายไฟที่ได้ห้อยตรงเตงอยู่เหนือหัวตัวแกนะครับแล้วไฟไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนโวลต์เนี่ยมันก็ได้ไหลเข้ามาในตัวแกช็อตแงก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 เหมือนกับที่เรามักจะเห็นกันในการ์ตูนเลยนะครับแต่หากที่มันไม่เหมือนกันในการ์ตูนก็คือ เฮียแกเนี่ยไม่ได้มี HP ไม่จำกัดเหมือนพวกตัวละครในการ์ตูนไงนั่นแหละครับเฮียชื่ออ่านยากคนนี้เนี่ยแกก็เลยได้ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าเลยซึ่งอันนี้เองแอดก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องแรงแค้นแรงอาฆาตของศัตรูจากชายผู้นี้หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นบาปกรรมที่เขาจะไปตกปลานะครับปลามันถึงได้แช่งให้เขาตายเนี่ยที่ถ้าหากเป็นช่องของอาจารย์ยอดแล้วก็มันจะมีคำนี้แวบขึ้นมาฮะนัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอแรงกรรมไม่มีซึ่ง เมื่อพูดถึงเรื่องบาปกรรมกันแล้วเนี่ยนะครับอีกหนึ่งในเรื่องบาปกรรมการทรมานที่คนในบ้านเรามักจะเห็นว่าเป็นเรื่องราวการสนุกสนานเนี่ยมันก็คือเรื่องราวของการชนไก่นั่นเองนะครับที่บางทีก็แบบมีการเลี้ยงไก่มาเพื่อให้มันเป็นนักสู้โดยเฉพาะแบบนี้เลยใช่ไหมแต่ว่าพอไก่ตัวไหนแพ้นะครับเราก็จะมีการจับมันมาลงโทษโดยการนำมันมาต้มด้วยซึ่งนั่นแหละครับแรงกรรมครั้งต่อมามันก็เลยได้เกิดขึ้นเลยนี่มันเป็นช่องอาจารย์ยอดไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย ก็คือในปี 2020 ที่ผ่านมานะครับมันก็มีชาวบ้านอินเดียผู้หนึ่งฮะแกกำลังจะหอบไก่ของแกเนี่ยไปเตะกับไก่อีกตัวนึงอยู่แต่ว่าเหมือนกับเฮียแกเนี่ยไม่ได้หอบไก่ไปแค่ธรรมดานะครับแต่ว่าเฮียอินเดียคนนี้เนี่ยแกดันเสริมบัฟให้กับไก่ด้วยคือเหมือนแกจะเอามีดนะครับไปผูกติดกับขาไก่ครับเพื่อที่ว่าเวลาไก่มันกระโดดเตะไก่คู่ต่อสู้เนี่ยมันก็จะได้ซุบๆเข้าไปเลยนะครับผมที่อันนี้เองแอดก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นการโกงคู่ต่อสู้หรือว่ากฎของอินเดียเขาอนุญาตให้ทำอะไรแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าในข่าวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการบอกไว้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับถ้าหากว่ามีดอันนี้เนี่ยมันไปฉกกับไก่ชนอีกตัวเนี่ยไก่ของคู่ต่อสู้ก็ต้องมีอาการบาดเจ็บปางตายได้ใช่ไหมครับและนั่นแหละเวรกรรมมันก็เลยได้ตามมาอย่างติดจรวดเลยก็คือในระหว่างที่อบังคนนี้แกกำลังอุ้มไก่ตัวนั้นเนี่ยไปที่สนามไก่ชนนะครับอยู่ๆไอ้น้องกุ๊กไก่ดังกล่าวเนี่ยก็เกิดอาการคลั่งอะไรขึ้นมาไม่รู้ก็ตากตากตากตาแล้วก็ดิ้นหลุดจนกระทั่งน้องไก่ตกมันตัวนั้นนะครับก็ได้ไปกระโดดเตะเข้าที่ก้านคอของอาบังคนนั้นเลยซึ่งประเด็นก็คือจำได้ไหมว่าตรงขาของน้องกุ๊กไก่ตัวนั้นเนี่ยมันมีอะไรติดอยู่ฮะมันมีอาวุธ dagger +8ติดอยู่นะสินั่นแหละครับเมื่อขาไก่มันชึกเข้าก้านคอของอาบังคนนั้นแล้วก็น้ำแดงนะครับมันก็ได้ไหลพรักพรักพรักออกมาเป็นห่าฝนเลยแล้วก็เหมือนกับจะไปโดนเส้นเลือดใหญ่อะไรด้วยมั้งอาบังคนนั้นแกก็เลยไม่รอดฮะ แต่ถ้าว่าเรื่องต่อมานี่สิแอดไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องราวของบาปบุญคุณโทษที่มันมาผสมกับความสึงตึงของเจ้าตัวเองด้วยไหมนะครับนั่นก็คือย้อนกลับไปในปี 2013 ครับมันก็ได้มีแม่หญิงอเมริกาคนหนึ่งที่เธอเนี่ยก็เหมือนกับจะยังอายุไม่บรรลุนิติภาวะนะครับแต่ก็อยากจะไปเที่ยวพวกผับพวกบาร์อะไรแบบนี้ไงแกก็เลยได้ไปหาซื้อพวกบัตรประจำตัวประชาชนนะครับมาจากตลาดมืดอันหนึ่งที่มันก็เหมือนกับจะเป็นบัตรปลอมซึ่งพ่อค้าตลาดมืดนะครับได้ไปขโมยมาจากหญิงคนไหนก็ไม่รู้ที่อายุบรรลุนิติภาวะแล้วนั่นแหละแม่สาวคนนี้นะครับก็เลยเอาบัตรเนี่ยมาโชว์ข้างหน้าผับอย่างสบายใจเฉิบเลยครับหากแต่ว่า ไอคนที่ตรวจบัตรเธอน่ะมันก็คือเจ้าของบัตรคนนั้นแหละครับที่บัตรของเธอได้ถูกขโมยไปเมื่อกว่า3เดือนที่แล้วครับที่อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะครับว่าบนบัตรเนี่ยมันไม่มีรูปภาพติดอยู่หรือยังไงนะครับแต่ก็นั่นแหละครับเมื่อเจ้าของบัตรได้เห็นไอเทมบัตรที่แม่หญิงได้โชว์มาดังกล่าวเนี่ยเจ้าของบัตรซึ่งเป็นผู้คุมผับด้วยนะครับก็เลยได้อนุญาตให้เธอเข้าไปในผับนั้นฮะ หากแต่ไม่ได้เข้าไปเพื่อไปเต้นรำนะทว่าให้เข้าไปเพื่อเหมือนเป็นการเปิดประตูดักแมวนะครับหลังจากนั้นก็ปิดประตูแล้วก็เรียกตำรวจเนี่ยมาตีแมวตัวนั้นเลยครับซึ่งเมื่อตำรวจมาถึงเนี่ยเราก็ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าน้องหนูคนนั้นเนี่ยก็จะโดนลากคอไปเลยทีเดียวที่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนยังไม่จุใจกับเรื่องราวของคนที่เซลล์สมองไม่ถึง 84,000 เซลล์นะครับแอดก็ยังมีเรื่องราวแนวๆนี้ให้ได้ฟังอยู่ในลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมหรือใครที่มี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FN Diary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะ บ๊ายบาย